ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เกษตรกรชาวนากำลังเก็บเกี่ยวข้าวนาปีนะครับ แต่ขณะเดียวกันเกษตรกรที่อยู่ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานั้นกำลังทำนาปรัง และก็พืชอีกเศรษฐกิจอย่างหนึ่งก็กำลังกำลังเก็บเกี่ยวเช่นกันนะครับคือมันสำปะหลังในขณะที่มะพร้าวก็เป็นอีกพืชอีกชนิดหนึ่ง ก็กำลังมีปัญหาเช่นกันครับปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนั้น ช่วงภัยเกษตรกรในวันนี้เราได้รับเกียรติจาก ท่านรองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในฐานะประธานคณะทำงาน ป้องกันและแก้ไขปัญหาศัตรูพืชนะครับ ท่านโอฬารพิทักษ์สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับในกรณีของศัตรูพืชวันนี้นะครับต้องเรียนว่าช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนฤดูกาลและก็เป็นช่วงเริ่มเริ่มทำการเกษตรใหม่ในพืชเศรษฐกิจหลักสำคัญหลายชนิดนะครับ ผมเรียนว่าในคณะทำงานเองมีหน้าที่ต้องเฝ้าระวังและต้องป้องกันการเกิดศัตรูขณะนี้เองเราเองเห็นสินค้าอยู่สามชนิดนะครับที่เราต้องเฝ้าเพราะเป็น
ครับ เป็นพืช
สินค้าที่เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพอยู่
เป็นเป็นเศรษฐกิจหลักของบ้านเราด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครับก็เรื่องเรื่องข้าวนะครับเรื่องข้าวต้องเรียนว่า เเราโชคดีในการติดตามสถานการณ์ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืมครับ
นะครับว่าปัญหาเพลี้ยกระโดดน้อยลงนะครับ
ครับ
เราคงเห็นว่าก่อนหน้านี้เพลี้ยกระโดดรุนแรงมากและทำความเสียหายเคยขึ้นไประดับตั้ง
ครับ
ล้านกว่าไร่นะครับ
อืม
แล้วก็ปัจจุบันลดต่ำเราเฝ้าติดตามมาในรอบปีก่อนเก็บเกี่ยวในฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยฮะต้องเรียนว่าพื้นที่ความเสียหายของเราเองเนี่ยนะฮะมีน้อยมากนะฮะต่ำกว่าระดับพันไร่ด้วยซ้ำนะครับ
ครับ อืม
ซึ่งก็ถือว่าดีมากในการควบคุมที่ผ่านมาแต่ไม่ได้คำคำตอบสุดท้ายนะครับว่าสถานการณ์ของเพลี้ยกระโดดจะหมดไปเพราะในข้อติดตามของเราเองนั้นเราก็ยังพบว่าในพื้นที่เองอ่ะ
ครับ อืม ครับ
นะครับยังมีเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะฮะอยู่ใน
ครับ
ข้าวอยู่นะครับตัวตัวเต็มวัยซึ่ง
ก็เป็นคลากสังเกือบทุกปีนะครับ
ครับก็คือมันพูดง่ายว่ามีตัวมันอยู่
ครับ
นะครับเพียงแต่อัตราการระบาดของเราเองเนี่ยเรากำหนดไว้ว่าถ้ากรณีนาดำเนี่ยมันต้องมีสิบตัวนะครับต่อต่อกอนะฮะอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บในขณะนี้มีเราพบ
อืม ตกอ๋อครับ
สามสี่ ตัวก็ยังไม่มีรายงานก็เลยดูเสมือนไม่มี
อืม
เพราะฉะนั้นขณะนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ยังไม่ระบาดนะ
ครับ
ทีนี้ในช่วงนี้นะครับส่วนใหญ่เป็นช่วงช่วงของการเริ่มนาปรังเหมือนที่เราว่าใช่ครับเพราะฉะนั้นวิธีการในการขจัดนาเพลี้ยกระโดดนะครับให้ลดน้อยจริงๆให้หมดไปจริงๆเนี่ยนะครับมาตรการหนึ่งซึ่งเราแนะนำให้มาใช้นะครับนอกเหนือกับมาตรการเรื่องการดูแลเรื่องการใช้สารเคมีมาตรการอะไรอื่นๆแล้วเนี่ย
ทำนาปรังครับ ครับ ครับ
ก็คือการลดพื้นที่กัน นะฮะทำนา
ใช่ช่วงนี้มาเป็นช่วงที่กำลังประสบปัญหาในเรื่องน้ำอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งปกติในใช้ไม่ค่อยได้ผลนะครับเพราะว่าเกษตรเพราะว่าราคาข้าวในรัฐบาลจำนำอยู่แล้วส่วนหนึ่ง
อืม น้ำอยู่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรไม่ค่อยยอมที่จะลดพื้นที่แต่วันนี้ฮะ
อืม แต่ถ้าเกิดสามารถลดได้คือลดพื้นที่ขึ้นมาสามารถตัดวงจรได้ไหม
ใช่ใช่ตัดวงจรได้แน่นอนครับเราเคยมีโครงการเนี่ยในขณะเคยไถกลบไปนะฮะนาข้าวไปในสมัยหนึ่งนะครับค่อนข้างเยอะมาก
ครับ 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 ครับ
แต่ปีนี้เราคงไม่ต้องถือโอกาสอย่างนั้นแหละครับถ้าพี่น้องเกษตรกรเข้าใจเนี่ยผมคิดว่าพี่น้องเกษตรกรเองที่มีปัญหาเรื่องน้ำอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
นะเป็นโอกาสเลยนะครับที่พี่น้องเกษตรกรเนี่ยงดทำนาได้สองต่อนะครับก็คือว่าหนึ่งพี่น้องไม่ต้องเสียประโยชน์ในเรื่องของข้าวที่ไม่ได้ผลผลิตเสียหายจากภัยแล้ง
อืม สองต่อ ก็ ก็ไปปลูกอย่างอื่นซะอ่า
ใช่ปลูกอย่างอื่นเสียจะได้เงินในส่วนนั้น
ครับ
และขณะเดียวกันกำลังช่วยระบบธุรกิจข้าวในเมืองไทยเพราะว่าจะช่วยกระจัดนะฮะเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลได้ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นฝากไว้นี่เป็นประเด็นแรกนะครับที่อยากฝากพี่น้องเกษตรกรเรื่องข้าวแต่ยังไงก็เดียวกันเนี่ยต้องเรียนว่า
อืม ครับ ครับ
ต้องฝากพี่น้องเกษตรกรที่กำลังปลูกข้าวใหม่ๆขณะนี้นะฮะ
ครับ
ข้าวที่เป็นตัวนะครับที่เราบอกว่าอ่อนแอและเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลชอบมากที่สุดเนี่ยมันไม่ได้ชอบทุกพันธุ์
อืม ครับ อ๋อครับ
นะฮะ มันจะลงไปบางพันธุ์ที่เวลาเราออกติดตามสำรวจในแปลงเนี่ยกรณีข้าวปทุมธานีหรือข้าวพันธุ์ชัยนาทเนี่ยนะฮะ
อืม ปทุมธานี ครับโอ้เขาปลูกเยอะด้วยครับ
อันนี้นะ อ่าเยอะครับข้าวปทุมราคาดี
ครับ ครับ
เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรไปปลูกและเป็นสิ่งที่เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลชอบมากที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาเราติดตามผลปกติแล้วเราก็จะไปติดตามในแปลงเหล่านี้เป็นตัวหลักเพราะฉะนั้นในขณะที่พี่น้องเกษตรกรจะปลูกรุ่นใหม่เนี่ยถ้าหากพี่น้องเกษตรกรเลี่ยงได้ก็จะลดปัญหาในกรณีที่จะกระตุ้นให้เกิดการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
อืม ครับ อืม ครับ คือหมายถึงว่าถ้าจะปลูกขึ้นมาก็ต้องเลี่ยงสองสายพันธุ์นี้ก่อน
นะครับ ใช่เลี่ยงนะครับถ้าถ้าเลี่ยงไม่ได้
ครับ ครับแต่ถ้าจำเป็นจริงๆก็ทำไง
ครับถ้าไม่ได้ท่านก็ปลูกครับแต่ในการให้ข้อมูลขอให้ท่านให้ข้อมูลเป็นจริงต่อเจ้าที่เกษตรนะครับเพราะเจ้าที่เกษตรเองนั้นจะท่านต้องไปขึ้นทะเบียนอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่าเมื่อท่านปลูกท่านก็หวังจะได้จากโครงการจำนำ
ครับ
ที่หวังในจะได้โครงการจำนำท่านต้องบอกจริงนะครับว่าท่านปลูกพันธุ์เหล่านี้จริงเพราะว่าเจ้าที่เกษตรในพื้นที่นะครับต้องเฝ้าระวังแปลงท่าน
อืม
เป็นกรณีพิเศษ
อ๋อก็สมมติว่าผมเนี่ยเป็นเป็นชาวนาแล้วผมปลูกเอ่อปทุมธานีหนึ่งกับชัยนาทหนึ่ง
ครับ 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 ครับ
ก็ผมต้องไปบอกเออท่านผมปลูกนี่ละ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ก็จะได้เฝ้าแปลงนี้แหละ
ใช่ใช่ครับปกติเราให้แจ้งอยู่แล้วแต่บางทีเกษตรกรไม่ยอมบอกพันธุ์จริงๆนะฮะวันนี้ท่านต้องบอกนะเพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่มีอะไรเสียหายนะครับไม่มีกฎหมายห้ามท่านนะครับแต่เพื่อส่วนรวม
ครับ อืมครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยระบบบริหารจัดการของเจ้าที่ในการป้องกันศัตรูพืชก็จะง่ายขึ้น พ้นเรื่องข้าวไปนะครับเปิดเรามีหลายตัวที่ต้องคำนึงถึง
อืม
มันสำปะหลังฮะมันสำปะหลังช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวแล้วกำลังจะต้องเก็บพันมันไว้
ครับ อ๋อใช่นี่ปัญฤดูก็สำปะหลังสำปะหลังก็มีปัญหาเรื่องเพลี้ยอยู่เหมือนกัน
ฮะ ใช่ เพี้ยแป้งสีชมพู
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็นตัวที่รุนแรงมากเคยมีความเสียหายเป็นระดับล้านไร่ขึ้นเหมือนกัน
อืม ครับ
และเคยต้องใช้เงินใช้ทองในการจัดการค่อนข้างเยอะช่วงนี้ไปเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเกษตรกรจะเก็บพันธุ์ไว้
อืม
นะครับอาจจะไม่เห็นผลการระบาดในช่วงนี้แต่ในข้อเท็จจริงเราก็ยังพบนะครับว่าปรากฏการณ์ก็คือว่าที่ต้นพันธุ์มันที่เก็บไว้เนี่ยมันมี เพลี้ยอยู่
อดต้นที่เราจะปลูกทำปลูกไอ้ที่ต้นที่เราจะ
ใช่ใช่เกษตรกรทำพันธุ์
จะจะถอนออกมาเนี่ยแต่ต้นมันก็ต้องเป็นเป็นพันธุ์อยู่
ใช่ใช่ ใช่ อ่าเกษตรกรตัดทำพันธุ์และเกษตรกรก็จะกองพันธุ์ไว้
ครับ ครับ ครับ
อ่าเป็นแปลงเอ่อเป็นเป็นกองพันธุ์นะครับไว้สำหรับรอปลูกนะครับเมื่อต้นผล
ครับ อืม
ในกรณีอย่างนี้นะครับตอนต้นผลที่จะลงเนี่ยต้องเรียนพี่น้องเกษตรกรเลยครับว่าเพลี้ยแป้งยังมีอยู่นะ นะครับยังไม่หมดไปเพราะฉะนั้นคำแนะนำของรัฐเองที่ให้มีการแช่ต้นพันธุ์
ครับ อืม ครับแค่ในใน
นะฮะ ในสารเคมีนะครับไทมิโตแซมนะฮะซึ่งก็แนะนำอยู่แล้วครอบที่แล้วรุ่นที่แล้วเขาเองเขาพอรู้อยู่
ครับ อ๋อ อืมครับ
นะครับถ้าวิธีปฏิบัติเนี่ยสงสัยถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ได้
ครับ
แต่ว่าการแช่ต้นพันธุ์เนี่ยเป็นวิธีการที่ได้ผล
ครับ
พอแช่ต้นพันธุ์แล้วจะควบคุมเพลี้ยได้ถึงประมาณเดือนครึ่งในการ
คืออย่างน้อยเชื้อเก่าไม่มีแล้ว
อ่า
อ่าถ้าจะมีก็ใหม่ก็จะมาก็อาจจะไม่เยอะ
ใช่ คือปัญหาหลักก็คือว่าต้นพันธุ์ต้องปลอดก่อน
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นการแช่ต้นพันธุ์จำเป็นต้องทำ
อืม
นะฮะเพราะรุ่นที่แล้วเนี่ยเกษตรกรทำนะฮะรุ่นที่แล้วรัฐบาลลงลงเยอะไปลงทุนให้มากเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเพลี้ยแป้งสีชมพูที่ตกใจกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ย
อืม
ถือว่าจัดการได้ผลนะ
ครับ
นะครับผมเองก็ยังชื่นชมเจ้าหน้าที่ก็ว่ากับชาวบ้านทำก็ได้ผลแต่มันไม่ใช่คำตอบว่าตอนนี้มันหมดนะ
อืม ครับ
นะครับแล้วปีหน้านี่คาดว่าจะแล้ง
อืม
มันนี่ปลูกหน้าแล้ง
ครับ
นั่นเพราะฉะนั้นเวลาแล้งปั๊บนี่ต้องบอกพี่น้องเกษตรกรเลยนะครับโอกาสกระตุ้นที่ทำให้เพลี้ยเนี่ยกระโดดเพลี้ยแป้งสีชมพูเนี่ยมีมากขึ้น
อืม
ยิ่งมีเป็นทวีคูณ นะครับ
อ๋อมันจะระบาดช่วงหน้าแล้งนี่ก็ใกล้กันแล้วเนี่ยหมดหน้าหนาวนี่ก็ครับ
ใช่ ใช่พอลงปลูกปั๊บเนี่ยก็ปลูกต้นผลจริงแต่มันมีภัยแล้งมาก่อน
ครับ ครับ
แล้วมันก็อยู่ในต้นพันธุ์ตอนหน้าแล้ง
อืมครับ
นึกไหมฮะพอรอปั๊บพอไปปลูกปั๊บเนี่ยท่านเองไม่เห็นเนี่ยเพราะต้นพันธุ์ยังไม่ค่อยมีใบ
อืมครับ
ใช่ไหมครับไม่เห็นพอท่านเอาไปปลูกปั๊บเนี่ยท่านไม่แช่ต้นพันธุ์ก่อนคราวนี้ไปอยู่ในแปลงปั๊บก็กระจายเต็ม
อืม ก็กระจายเลยตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ใช่ระบาดจากอื่น
ครับ แล้วพอกระจายแล้วจัดการยากนะครับคราวนี้
ครับ
ถ้าจัดการต้นพันธุ์ง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าปลูกเต็มแปลงแล้วคราวนี้ยากละ
ครับ อืมครับ
เพราะฉะนั้นเตือนพี่น้องเกษตรกรก่อนนะครับว่าที่แปลงต้นพันธุ์นั่นเองเนี่ยนะครับท่านต้องดูแลนะฮะพ่นสารเคมีเสียไอไทเมโทแซมหรืออิเบนาคอปิดเนี่ยนะฮะ
ว่าถ้าเกิด ครับ
เพื่อจะให้ไม่มีไม่มีเพลี้ยแป้งสุมอยู่ที่นั่นแต่ก่อนไปปลูกเมื่อตัดต้นพันธุ์แล้วท่านต้องแช่ต้นพันธุ์อีก
อืม แช่ก่อนครับ
นะฮะก่อนไปปลูกใหม่
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องดูแลในช่วงนี้เลย
ครับอ๋อคือตั้งแต่ตัดต้นช่วงนี้ช่วงกำลังกำลังเก็บเกี่ยวเนี่ยแล้วก็ตัดกิ่งพันธุ์ต้องต้องเตรียมมาแต่นี้เลย
นะครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ อ่าเพราะตอนนี้เขา
ครับ
ทำต้นพันธุ์กองไว้ก่อน
อืม
แต่ตอนกองต้นพันธุ์ไว้นี่เขาต้องไปตรวจแปลงต้นต้นพันธุ์เขาแล้วก็ต้องพ่นสารเคมีซะที่ต้นพันธุ์ไม่ใช่ปล่อยทิ้งเพราะส่วนใหญ่เกษตรกรปล่อยทิ้งเพราะเกษตรกรปล่อยทิ้งปั๊บเนี่ยก็จะมีเพลี้ยเต็มนะฮะแต่เกษตรกรพ่นที่นั่นอย่างเดียวไม่พอเพราะแปลงต้นพันธุ์มันจะกองลง
ครับ ครับอ๋อ ครับ
ซึ่งมันไม่ทั่วถึงอาจจะมีเพลี้ยปนอยู่
ครับ
ตอนที่จะไปลงปลูกที่เอาต้นพันธุ์มาตัดเป็นท่อนๆๆลงปลูกเนี่ยนะครับตอนนั้นต้องเอาต้นพันธุ์ที่ขนาดลงปลูกเนี่ย
อืม
แช่ในสารเคมีตามคำแนะนำอีกครั้งหนึ่ง
ครับอันนั้นอันนั้นคือการแก้ปัญหาของของมันสำปะหลังแต่ว่าไอ้ตัวหนึ่งผมเห็นท่านติดตามอยู่เหมือนกัน
นะครับ ครับ ของมันสำปะหลังครับ ครับ
ที่แก้ปัญหายังค่อนข้างจะ ยังไม่จบสักทีหนึ่งคือมะพร้าวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นตัวที่เรียกว่าเป็นสารเอ่อเป็นตัวศัตรูพืชที่ที่หนักใจมากๆนะฮะต้องเรียกว่าหนักใจไอ้กรณีของเพลี้ยกระโดดเนี่ยนะครับมันเกิดพึบขึ้นมาเนี่ยมันรุนแรงจริงนะเร็วด้วยนะครับแต่ว่าเกษตรกรก็ตกใจเร็วพอกับเราเพราะว่ามันเห็นพึบเดียวเนี่ยที่เขาเรียกว่าไหม้นะฮะพอเบิร์นก็คือไหม้เป็นแถบที่เห็นเนี่ยเกษตรกรก็ตกใจนะฮะ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
การแนะนำรณรงค์ก็พอกับพอจะเป็นความตื่นเต้นพอเกษตรกรกับตัวเรา
ครับ
แต่กรณีมะพร้าวเนี่ย นะท่านจะเห็นว่าปัญหามันคาราคาซังมาประมาณ ห้าหกปีแล้ว นะครับก็คือมันเป็นแล้วเนี่ยมันมีปัญหาคือว่ามันไม่จะตายทันที
อืม
มันทยอยเสียหายทยอยเสียหายจนที่เราเห็นมะพร้าวต้นที่มะพร้าวงอก
ครับ ครับ
ถ้าไปแถวประจวบวิ่งรถไปจะเห็นว่ามะพร้าวยอดขาวไปหมดเลย
ครับครับ ผมเคยไปลงในพื้นที่อยู่ครั้งหนึ่งนะครับเห็นเห็นแล้วน่าสงสารครับ
ฮะ ครับ ครับแต่ว่ามันยังไม่ทันตายไง
ครับ
นะฮะทีนี้พอไม่ตายอย่างนั้นนะครับมันก็เลยดูว่ารุนรุนแรงมากน้อยเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกับขณะที่เพลี้ยกวาดข้าวเรียบเป็นแปลงอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าต้นมะพร้าวสูงจากการยาก
ครับ อืม
นะครับอันที่สามต้นมะพร้าวมีปัญหาใหญ่ตรงไหนก็คือว่านอกจากสูงจากการยากแล้วราคามันไม่ค่อยดี
อืม
ดังนั้นเกษตรกรเองก็เลยปล่อยสวนไม่ค่อยจัดการ
อ๋อไม่ได้สนใจ
นะอ่าแล้วประเด็นอ่าใช่
ราคาไม่ดีก็ ลงทุนกำจัดไปก็เสียเงินเสียเปล่า
ใช่ ใช่เสียเงินเราเปล่าเพราะราคามะพร้าวมันตกต่ำเหมือนที่เราทราบแล้วประเด็นที่สี่ก็คือ
ครับ ครับ
ปัญหาก็คือว่าเรื่องจากไอ้ ศัตรูศัตรูมะพร้าวมันมีหลายตัวมันมีแมงดำหนาม
ครับ อืม
นะครับมันมีหนอนหัวดำ
ครับ
นะครับมีพวกดอนแรดหนอนอะไรต่างๆเนี่ยหนอนพลาซ่าเนี่ยตัวที่มีปัญหามากคือหนอนหัวดำ
อืม หนอนหัวดำครับ
มันเป็นตัวข้ามแดนมานะฮะที่เขาเรียกว่าตัวข้ามแดนมาเหมือนข้ามชาติมานะครับเหมือนทำนองเดียวกันนะครับกับกรณีของเพี้ยแป้งสีชมพูนะครับที่มาจากต่างถิ่น
อืม อืม ครับ อันนี้มันมันเกิดมาจากผีเสื้อใช่ไหมเกิด
ครับก็คือเป็นเป็นหนอนชนิดหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวหนอนชนิดหนึ่งได้เข้ามาดักแด้แล้วก็จะจะกินใบ
ครับ
นะฮะมะพร้าวนะครับยอดมะพร้าวทีนี้ในกรณีนี้เนื่องจากว่ามันมาจากต่างแดนเพราะฉะนั้นในกระบวนการจัดการมันลำบาก
ครับ ครับ
นะครับมันถือว่าเป็นตัวใหม่
เอามาจากต่างแดนนะ
ครับกรณีอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนะเราเองก็เกิดปัญหาคือไม่ได้อยู่ในท้องถิ่นมาก่อนถ้าด้วงเนี่ยอยู่ในท้องถิ่นธรรมดานะฮะด้วงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยที่เราแนะนำแล้วขนาดนี้เรามีปัญหาเราก็แนะนำโดยใช้แตนเบียนเข้าไป
อืม ครับ อืมครับ
นะฮะเราใช้วิธีตัดทางใบนะครับเราไม่ใช้สารบีทีพ่น แต่ว่าที่ผ่านมามันไม่เกิดผลในทางปฏิบัติเท่าที่ควร
ครับ
นะครับ
ม
เอ่อี ฮะ
ความเป็นไปได้ไหมท่านรอง
ครับ
ช่วงนี้มะพร้าวก็ราคามันก็ถูก
ครับ
โรคก็ระบาด
อืม
ถ้าเราโค่นสักรอบหนึ่งอ่ะมีปลูกพันธุ์ใหม่ๆมีไหมที่ทนต่อโรคพวกนี้มีไหม
ครับคือคือไม่หรอกครับในขณะที่เราปลูกมะพร้าวใหม่เนี่ยมีปัญหาคือว่าถ้าเรายังจัดการกับศัตรูมะพร้าวไม่หมดเนี่ย
อืม
นะครับมันก็จะลงไปมะพร้าวใหม่ นะครับเพราะฉะนั้นการปลูกมะพร้าวใหม่เป็นแนวทางที่น่าเป็นไปแต่น่าจะควบคู่กับการที่ต้องจัดการศัตรูมะพร้าวหมดก่อน
อืมครับ ตัวเดิมตัวเดิมให้หมดก่อน
อ่าโดยเฉพาะหนอนหัวดำนี่ต้องเรียนว่ามีงานวิจัยพบว่าเมื่อมันกินมะพร้าวเสร็จหมดนะฮะหรือมันมะพร้าวไม่มีให้มันกินเนี่ย
ครับ ครับ
เขาบอกมันกินตระกูลปาล์มอื่นด้วย
อ่า
นะฮะคือปาล์มประดับนี่แน่นอนอยู่แล้วเพราะเราเชื่อมันมาจากปาล์มประดับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยมีการทดลองว่ามันกินปาล์มน้ำมันไหม
ครับ
ข้อเท็จจริงก็คือมันกินปาล์มน้ำมัน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันกินมะพร้าวหมดที่เราห่วงก็คือว่าเดี๋ยวมันลงปั๊มน้ำมัน
อืม ก็
ครับที่ถ้าลงปั๊มน้ำมันเนี่ยครับหนักกว่าเดิมอีกนะครับ
ครับงานนี้ครับ ครับ ปั๊มน้ำมันอย่าลืมว่าพืชเศรษฐกิจทั้งภาคใต้ภาคตะวันออกถ้าเกิดระบาดตรงนี้ก็
นะ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับนี่คือความน่ากลัวเพราะฉะนั้นต้องจัดการให้ได้ทีนี้ถามว่าคณะทำงานทำ
ครับ อืม